สวัสดีปีใหม่จีนให้สิ้นโศก ไร้สิ้นโรค วิโยคใจ ไร้หมองหมาย ไม่ว่าท่านนั้นพิงพัก พำนักกาย อยู่ที่ใด ก็ให้ได้หายทุกข์ตรม ให้มั่งมีเงินและทองกองเต็มบ้าน สุขสำราญกายใจ หายขื่นขม เจริญในชีวิต จิตรื่นรมย์ หายซานซม จมทุกข์ สุขทวี ขออวยพร ฝากไปให้ทุกท่าน ได้พบพานการมงคล ล้นสุขี มีอายุยาวยืนหมื่นหมื่นปี เป็นเศรษฐี มั่งมีทรัพย์ นับอนันต์ Happy Chinese New Year ซินเหนียนไคว่เล่อ สวัสดีวันตรุษจีนนะคะ